สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราอยู่กันในช่อง Chaoka Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาต่อจากคลิปของที่เราได้ซื้อบ้านใหม่นะคะย้ายบ้านนะคะ คลิปนี้เนี่ยเป็น อี พี สองนะคะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่งเนี่ยก็อย่าไปลืมดูกันด้วยนะ เดี๋ยวมันจะไม่ make sense ก่อนจะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ <sighs> ซักผ้าเสร็จแล้วเหนื่อยจังเลย เอ๊ะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย เฮ้ย นี่มันบ่ายสามครึ่งแล้วนี่ จะดูไลฟ์สดของเจเซียนทันไหมเนี่ย ต้องรีบขึ้นไปดูแล้ว เอากระเป๋าโทรศัพท์ไปด้วย เออนี่ ชมพูซูซานฉันฝากดูแลเด็กด้วยนะฉันจะขึ้นไปดูไลฟ์สดน่ะ รีบไปไหนของเขา จะทันไหมเนี่ย โอเค ถึงแล้วหวังว่าจะทันนะ เปิดสมุด
สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดขายเสื้อผ้าค่ะ ตัวแรกนะคะ
อืม โอเค ทันทัน
นี่ตัวนี้เลย
เฮ้ย
แล้วก็แถมหมวกด้วยนะคะ
เสื้อตัวข้างล่างสวยอะ ขายปะเนี่ย
ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ไหนดูสิ
มีคนซื้อไหมคะ สาม
เฮ้ย
สอง หนึ่ง อ่า
ซื้อเลยซื้อเลยชอบชอบ
มีคนซื้อแล้วนะคะ
พิมพ์ก่อน
สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดขายเสื้อผ้าค่ะ ตัวแรกนะคะ
yes ซื้อทันด้วย
นี่
โอเค ได้ตัวที่ชอบแล้ว ปิด โอเค เสร็จแล้ว งั้นก็ทำงานหน่อยละกัน ไม่สิ ดู Facebook ดีกว่า เฮ้อสองชั่วโมงผ่านไป เอ๋ ใครโทรมานะ รับสายหน่อยดีกว่า ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ สวัสดีค่ะ
ใช่คุณน้ำตาลหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ มีอะไรเหรอคะ
นี่จากร้านเจเซียนนะคะ ไม่ทราบว่าจะจ่ายเงินเลยหรือว่า จ่ายตอนที่ขนส่งไปส่งคะ
งั้นจ่ายตอนที่ขนส่งมาส่งเลยละกันก็ได้ค่ะ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทนะคะ
จ้า
ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเสื้อจะมาส่งวันนี้อ่ะ ลงไปรอเลยละกัน เอ๊ะ ลืมนี่ โอเค ลาลา ลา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  ลาลาลา ได้เสื้อผ้าที่ชอบแล้วมีความสุขจัง นอนดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ รู้สึก หิวอ่ะ เออนี่แชมพูซูซาน ฉันหิวแล้วอ่ะ ลงทำกับข้าวฉันกินหน่อยสิ ส่วนเด็กๆอ่ะ ให้เด็กๆนอนที่นี่แหละ ค่ะ ต้องให้เด็กๆลง ค่ะ ปะ ไปไหนอ่ะ คุณน้ำตาลจะลงไปกินข้าวค่ะ ลงไปด้วย อืม เดี๋ยวสิคะ อะไร อย่าลืมสิคะ อืม คนนี้ขี้ลืมจังเลยนะ ปะลงกันเถอะ โอเค มา ว่าแต่จะทำอะไรดีนะ คิดก่อน คิดก่อน ทำอาหารอะไรดีนะ เอ๋ ในตู้เย็นมีแค่นี้เองเหรอเนี่ย แล้วแบบนี้จะทำอาหารได้เหรอคะ ได้สิ แค่เนี้ย คนอย่างฉันเป็นแม่บ้านมานาน จิ๊บจิ๊บ แต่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  ผักในตู้เย็นจะหมดแล้วอะ ทำยังไงดีคะ ไม่ต้องทำยังไงดีหรอกจ้ะ สั่งเอาสิ สั่งเหรอคะ อืม แต่ว่าพวกเราสองคนไม่มีโทรศัพท์นะคะ อย่าลืม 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 คือฉันจะบอกว่าคุณน้ำตาลน่ะ ได้ให้ iPad อันหนึ่งกับฉัน ไว้สำหรับสั่งอาหาร หรือสั่งวัตถุดิบในการทำอาหารจ้ะ แล้วอยู่ไหนเหรอคะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ เดี๋ยวฉันไปเอาแป๊บนึงนะ นี่ไงเจอแล้ว นี่ไง ซูซาน เดี๋ยวสั่งอาหารก่อน เอาอะไรดี ไหนดูซิว่าวันนี้จะทำเมนูอะไร วันนี้ เป็นวันปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ เรา ทำอาหารฉลองกันไหมคะ ได้สิ อาหารฉลองฉันจะจัดให้รสเลิศไปเลย ว่าแต่ต้องมีอะไรบ้างเหรอคะ เดี๋ยวก็รู้จ้า วันนี้จะทำเมนูอะไรอะคะ ชีสมันบด มันบดกับไก่ ปลาทอดมันฝรั่ง อกไก่ แล้วก็ ขนมอีกหลายอย่างเลยล่ะจ้ะ โอ้ น่าสนใจมากเลยค่ะ รีบสั่งเลย รีบสั่งเลย แล้วคนใช้เดี๋ยวพวกเราจะกินอะไรล่ะคะ ในหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียว ขอให้เราได้กินของดีๆบ้างเถอะ เช่น พ่ออยากกินอะไรอ่ะ หนูอยากกินพิซซ่าค่ะ อ๋อ พิซซ่า ได้เลย เอาแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่าค่ะ แฮมเบอร์เกอร์นะ อืมอืม โอเคจ้า สั่ง ตืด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  ตืดตืด โอเค จ่ายตังค์แล้ว แล้วก็ไปดูแลหมาดีกว่า สวัสดีจ้า คาเปอร์ ไม่สิ วัฟเฟิลกับขนมปัง หนูว่า คุณน้ำตาลเนี่ยต้องเปลี่ยนชื่อหมาตัวนี้ว่า สายใหม่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าขนฟูฟู นั่นสิเนอะ อืม อ่าล่าสุดนอนแล้ว ปะ เมื่อไหร่จะมา อ่ะพวกเธอนั่งเลย เห็นเหนื่อยกันทั้งวันละ ให้นั่งที่นุ่มๆบ้าง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาละ อ้าวเสียนนี่ สวัสดีจ้าลุงพร อ้าวใครสั่งของเหรอ พวกเราเองค่ะ สั่งอาหารสินะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เอิมนี่ เรียกคุณน้ำตาลมาหน่อยสิ ค่ะ อ่านี่นะ ขอบคุณค่ะลุงพร จ้า จ้า ชมพู่ สักครู่นะคะ คุณน้ำตาลค่ะ มีคนมาส่งของค่ะ อ๋อจ้า อันนี้เอาเงินไปจ่ายเขานะ ค่ะ อ่ะค่ะ ขอบคุณนะ โอ้ย เป็นราชินีแต่ตังน้อยจัง โอ้ยไม่เรื่องเลย เอ๊ะ รู้สึก เหมือน จะมีใครนินทาแฮะ เอ่อ นี่ใช่ของคุณน้ำตาลหรือเปล่าคะ คืออะไรเหรอจ๊ะ ไม่รู้อะค่ะ เห็นเขียนว่าเสื้อผ้าลายการ์ตูน อ๋อ ของฉันเองจ้ะ ไปวางไว้หน้าลิฟต์ให้หน่อยนะ ขอบคุณจ้ะ มาเร็วซูซาน ของมีอะไรบ้างคะ ไปเก็บ iPad ก่อนไป แล้วก็ฝากเคลียร์โต๊ะหน่อยนะ อันต้นไม้ iPad เอาละ เก็บชึบ เอาค่ะ พร้อมแล้ว ดูนะดูนะ นี่เราจะมีอุปกรณ์ดังนี้เลยจ้า ขั้นแรก ให้เธออกไก่ สองตัวนี้ให้สุกนะ ค่ะ ไงต่อคะ ต่อไปเธอหั่นมัน ไม่สิ ล้างมันสองอัน อ่าฮะ ไงต่อคะ เอาล่ะ แค่นี้ ไม่ใช่จ้ะ เตรียมจานขึ้นมา เมนูแรกนะ ง่าย ง่ายมากเลยล่ะ เด็กอนุบาลยังทำได้ เชื่อสิ อ่าฮะ ใช่แล้ว แล้วก็นำมาผสมกัน เอ่อ แบบนี้หรือเปล่าคะ ว้าว น่าอร่อยมากเลยล่ะ เอาไปวางที่โต๊ะเลยจ้ะ โอเค ไก่เสร็จแล้ว วางไก่บนถาด นำไก่ตัวแรกอะมาผสมกับมัน แน่นอนไม่ต้องใส่จานจ้ะ เอาล่ะ แล้วก็วางทั้งสองอย่างจ้ะ แล้วก็จัดจานให้สวยงาม ฉันลืมหยิบกระหล่ำให้อ่ะ โอเค อานี่ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เธอจัดจานได้สวยมากเลยนะซูซาน ขอบคุณค่ะ ต่อไปนำไก่ ทีนี้จานใหญ่นะ เอาไก่มาผสมกับอันนี้ ก็จะได้นี่เลยจ้า หาจานใหญ่ๆมาใส่หน่อยค่ะ แน่ใจนะคะว่าใส่ได้อะ ได้สิ นี่ดู อาหารเลิศๆต้องวางตรงกลาง ว่าแต่แค่นี้เหรอคะ อืม ฉันว่า ฉันจะลองทำเค้กสูตรใหม่ รู้สึกว่าสูตรนี้น่าจะไม่โอนะไม่โอ งั้นเอาอันนี้ น้ำตาลมาผสมกัน ไม่ได้ผลนะ แล้วถ้าเป็นสตรอเบอรี่ ไม่สิ เอานี้ดีกว่า เผื่อก่อน จะได้เค้กหรือเปล่า เค้กนี้สวยเวอร์ โอเค เดี๋ยวมาตัวเลยแล้วกัน ไปเรียก สองคนนั้นมากินสิ ค่ะ ทานอาหารได้แล้วนะคะ จ้า นี่เธอทำไมเธอถึงจัดอาหารชุดใหญ่แบบนี้ล่ะ ช่วงปีใหม่ค่ะ อ๋อจ้า กินอกไก่ อืม อร่อยมากเลยล่ะ ฉันชอบนะ ฉันชอบมากเลยล่ะ ขอบคุณนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวฉันขอไปแกะของก่อนนะ ตอนนี้ก็เย็นแล้ว ขึ้นบ้านกันเถอะ เดี๋ยวฉันไปรอหน้าลิฟต์นะน้ำตาล ซูซานชมพูตามมา ขอแกะของก่อนจะเป็นไร โอ้โหเสื้อผ้าน่ารักกว่าในจออีกอ่ะ ขอกินไข่ไปละกัน มัม ไหนดูเสื้อผ้าสิ โอ้ น่ารักกุบกิบเวอร์ แบบนี้ต้องเอาขึ้นห้องแล้วไหม เอาขยะมาทิ้งก่อน ปิดไฟด้วย เฮ้ย เปิดไว้ดีกว่า ป้าทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบายค่ะ